คุณผู้ชมคะงานนี้ Mono Original จัดให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ยัง move on จากความรักครั้งเก่าไม่ได้ห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าเรื่องขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ค่ะ ขึ้นแท่นนางเอกน้องใหม่ก็เล่นเอาเหงื่อแตกกันไปเลยค่ะสำหรับนักแสดงสาวดาวรุ่งสตาร์ศรัณย์ลภัสนะคะ ที่รับบทวันใหม่ โดยต้องมาประกบคู่กับหนุ่มหนุ่มสุดอบอุ่นนะคะพี่ตู่ภพธรที่รับบทโดยไทยค่ะ ในภาพยนตร์ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ซึ่งน้องสตาร์เนี่ยบอกเลยนะคะ บอกว่ารู้สึกยากมากๆ แอบมีกังวลแล้วก็มีกดดันจนเสียน้ำตามาแล้ว แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านมาได้นะคะ เพราะว่ากำลังใจจากทุกคนในกอง จนเธอสามารถพังทลายกำแพงความกลัวของตัวเองได้สำเร็จค่ะ ติดตามชมภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ได้แล้ววันนี้ทาง MONOMAX ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
กังวลหลายอย่างค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ พี่ตู่น่ารักค่ะ เพราะว่าส่งบทให้หนูดีมาก พี่ตู่เล่นเก่งมากเลยค่ะ กดดันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบพี่เขาแบบเทคเดียวผ่านเลยนะคะ ทุกคนคือแบบหนูแบบเออหนูจะรอดไหมเนี่ย พี่ตู่ก็บอกว่าแบบ เออทำมาเลยไม่ต้องแบบกลัวไม่ต้องกลัวผิดอะไรอย่างงี้พี่ออฟใจดีมากเลยค่ะ แบบสอนหนูแล้วก็ชอบแซวหนูมากเลยค่ะ หนูเข้าใจบทเยอะขึ้นมากเลยค่ะ จากที่ครูหลีจันสอน เพราะว่าตอนแรกหนูก็ยังแบบงงๆอยู่ว่าหนูจะต้องแบบเล่นยังไง
เป็นเรื่องราวความรักต่างวัยนะคะคุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ กระแสดีมากๆนะคะ โอ้โห ทางโซเชียลเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงกันอย่างมากมายนะคะ เป็นภาพยนตร์โรแมนติกส่งท้ายปลายปีที่ feel good นะคะ ไปลองชมกันได้ค่ะ กับขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ทาง MONOMAX ที่เดียวเท่านั้นนะคะ